ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนกับมาดูเหรียญ พ่อหลวงนะครับรัชกาลที่ห้า นี่แหละครับ นำมาให้ดู ครับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ผมนำให้ดูนะครับไม่ได้ ไม่ได้เอามาขาย ไม่ได้รับซื้อนะครับ พระ พระบาทสมเด็จพระ ปรมา ปรมิมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุล พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ นะครับด้านหลังเหรียญก็ หนึ่งร้อยปีเสด็จประพาสยุโรปนะครับ หนึ่งร้อยปีประพาสยุโรปประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยปีเสด็จประพาสยุโรป ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยปีประพาสยุโรป นี่นะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทร ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้า ใครมีก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับอีกไม่นานอีก สามสี่ ปีก็หาไม่มีแล้วครับ ก็จะมีแต่เหรียญรัชกาลที่สิบนะครับมาดูด้านหลังเหรียญ นี่แหละครับ หกสิบปีกรม การค้าภายใน ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับประเทศไทย นะครับสวยงาม นี่ครับ หกสิบปีกรมการค้าภายใน ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใครมีก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญหายาก ทุกวันนี้หายากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆ ก็ดูผ่านทาง YouTube นะครับผม มาดูอีกหนึ่งเหรียญ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประเทศไทย มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นี่นะครับ สวยสดงดงาม สิบบาทนะครับ ใครมีก็เก็บสะสมเอาไว้ รัชกาลที่เก้าในเหรียญรัชกาลที่เก้าก็หายากนะครับ ทุกวัน ต่อไปอีก สามสี่ ปีหรือห้าปีก็จะหาไม่มีนะครับ มาอีกดูอีกหนึ่งเหรียญ นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ แปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ประเทศไทย สิบบาทนะครับ แปดสิบ ปีกรมกระ แปดสิบ ปีกระทรวงพาณิชย์ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็นำมาให้ดูให้ชมเพื่อจะเก็บสะสม เอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลังรุ่นหลานให้ดูนะครับ รุ่นเหลน ครับ มาดูมาชมกันทุกท่านทุกคน นี่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคน